สนับสนุนโดยปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 40-00 เขียวนานโตไวใบตั้ง เซวาแอมพลูโสมดำรับสมัครตัวแทนแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา3คนในคู่กัดสะบัดข่า
คู่กัดสะบัดข่าว
ว
อุ้ยมันร้อน อุ้ย
เหงื่อออกทุกรูขุมขนแล้วค่ะเนี่ย
นิดหน่อยเอง
อุ้ย
แค่ 45 องศาเซลเซียสเองคุณจะทำอะไรคุณอย่าทำแบบนั้นค่ะ
อันนี้เท่ากับฆ่าเพื่อนเลยนะคะ
ไม่ได้ แต่มันต้องปล่อยให้หายใจ
โอ้ย คุณ
พี่ดาวบอก45องศาเหรอ
ใช่ดัชนีความร้อนรู้สึกได
ดัชนีความร้อนนี่อาจารย์สุภาพเพิ่งบอกไปมันเป็นความร้อนที่คาดว่า
้ อ่า อ่า
จินตนาการว่าอาจจะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆมันไม่ถึงหรอกนะ
อ่า อ่า อ่า
โอ้ย
ความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไปนะ
ใช่ไหม เฮ้ย แต่อย่างนี้บอกเลยว่าไทยรัฐเองก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนยังไงคะ
อุ้ย
ดีเบตครั้งแรก
อุ้ย
ร้อนแรงจริงๆเพราะคุณจอมขวัญมาแว
มาแล้วค่ะ
ว เลือกตั้ง66นะฮะเริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐจอมขวัญเหลาเพชรเธอมาแล้วครับกับเวทีดีเบตแรกสุดเข้มข้นยิ่งกว่านมข้นหวานล้วงลึกในนโยบายพร้อมเปิดวิสัยทัศน์มุมมองและความคิดของพรรคการเมืองคำตอบของใครนะจะตรงใจประชาชนมากที่สุดประชันกันแบบสดๆเลยนะ
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับเวทีแรกวันนี้นะพบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาคุณสุวัฒน์ลิปตะพันลบประธานพรรคชาติพัฒนากล้าคุณชัยวุฒิธนาคมมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
คุณจุติไกรฤกษ์ผู้แทนพรรครวมไทยสร้างชาติและคุณพุทธิพงษ์ปุณกันผู้แทนพรรคภูมิใจไทย
คุณหน้าคุณตาทั้งนั้นเลย
โอ้ถ้าฟังรายชื่อมาขนาดนี้ต้องฮอตต้องร้อนแน่นอนสำหรับ
ครับ
เวทีดีเบตวันนี้วันแรกนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดค่ะติดตามในไทยรัฐทีวีช่อง 32 17:30 น.เป็นต้นไปและผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยในทุกช่องทางเลยและตลอดช่วงเลือกตั้ง 66 คุณผู้ชมสามารถพิมพ์คำว่าเลือกตั้งพิมพ์แค่นี้เลยนะคะเลือกตั้งลงมาใน LINE Official Account ของทางไทยรัฐค่ะแค่นี้คุณผู้ชมสามารถอัปเดตทุกข่าวสารทุกรายการสดหรือรายการย้อนหลังเกี่ยวกับการเลือกตั้งปี 66 ได้เลย
ครับ
อย่าลืมนะคะ #เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐได้ตลอดเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนี้ค่ะ
แต่วันนี้สำคัญ kick off มาเริ่มนะ 17:30 น.นะ
ค่ะ
แววมาว่าแมตช์นี้เกมนี้อาจจะมีต่อเวลา
นี
อันนี้เรื่องจริง
่ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยโอ้โหระดับตำนาน
90 นาทีไม่จบอ่ะ
ไม่จบเหมือน
อุ้ย
มีต่อเวลา
บอลเลยนะ
ครั้งเดียวหรือสองครั้ง
ต้องตาม
ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยววันนี้มีต่อเวลาได้ติดตามได้ทางออนไลน์ได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะเรื่องที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก็คือเรื่องที่มันสืบเนื่องมาจากสงกรานต์สงกรานต์จบแต่ว่าบางอย่างมันไม่จบนะขยะยังมีนะบางคนเล่นปงเล่นแป้งทิ้งขยะเกลื่อนกลาดก็มีอันนี้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่กันต่อไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาก็คือปัญหาของถนนที่มันมีแป้งอะค่ะมีแป้งมีโคลนเลอะเต็มถนนแล้วสุดท้ายมันทำให้ถนนลื่นกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ ไม่เสร็จสักทีก๋วยเตี๋ยวชามนี้เมื่อไหร่จะได้กิน
โอ้ยตายคุณแม่ค้าค่ะ
ค่ะก็เข้าใจแหละว่าหมอลำมันสนุกแต่ช่วยลวกก๋วยเตี๋ยวให้เสร็จก่อนได้ไหม
ลูกค้าหิว
ลูกค้าบอกอยากทานแล้วนะจ๊ะแม่ค้าจ๋าก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะจ๊ะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะส่วนข่าวดีมีมาบอกกัน ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องดูเลยนะคะเพราะว่าสามารถนำมาลดค่าน้ำค่าไฟได้ จะทำได้อย่างไรดูกลับมาตามต่อแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว คาราบาวแดงกับไทยรัฐทีวีแจกทอง1 ล้านบาททุกเดือนพร้อมแจกมอเตอร์ไซค์100 คัน100 วันเพียงเขียนบีบและส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนประกาศผลผู้โชคดีคนแรก 28 เมษายนนี้ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566
เคล็ดลับจากโดฟเพื่อผมที่ยาวดูหนาจรดปลายด้วยโดฟสูตรใหม่ Long and Thick ช่วยบำรุงด้วยโปรตีนมากขึ้น 10 เท่าใช้โดฟให้ผมที่ยาวดูหนาขึ้นจนถึงปลาย โดฟสูตรใหม่ ก้าวข้ามกลิ่นที่ไม่ต้องการกับ Fine Line ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series ที่มี FX Tech ช่วยลดกลิ่นอับชื้นล็อกความหอมยาวนานขึ้น 10 เท่าหอมนานไปทุกที่
ใหม่ลักสูตรกลูต้าคอลลาเจนพร้อมพลังกลูต้าและคอลลาเจน 3 เท่าผสานสารสกัดทับทิมหอมสดชื่นให้ผิวดูฉ่ำ bright เด้ง glow ใหม่ลักกลูต้าคอลลาเจน
นี่คือมืออาชีพเกษตรกรไร่อ้อยดีเด่นเลือกใช้ปุ๋ยซอยเมด
เหมือนพี่เขามีอะไรจะพูด
ผมไม่มีอะไรจะพูด
อ้าวอ๋อพี่คอแห้งงั้นโปรโมชั่นมาเลย ผลผลิตดีรายได้ก็ดีวันนี้ปุ๋ยซอยเมด
แจก3ชั้น 1. แจกของมากมาย 2. แจกทุนการศึกษา 3. สะสมแต้มแลกของ
วันนี้ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ ปุ๋ยซอยเมดเป๊ะทุกถุงแรงทุกเม็ด
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า 70 ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
เลิกงานแต่งานยังตามไม่เลิก สูตรใหม่พีจอย ได้เวลาปล่อยอารมณ์กับบิสกิตแท่งกรอบ สอดไส้ครีมรสเบลเยียนช็อกโกแลต เนียนนุ่ม สูตรใหม่พีจอย
รู้ไหมวิตามินซีที่ใช้สลายได้ในแสงแดด ลองนีเวซัน CNE วิตามินซีเข้มข้น ผิวดูใส ขั้นสุด ซึมไว double lock วิตามิน พร้อมสู้แดด ต้องนีเวียกันแดด CNE
โอ๊ยพี่ไปส่งโรงพยาบาลแล้วแล้วเราจะหาเงินมาจากที่ไหน
พี่มีบัตรติดล้อ
โอเค วัน
ซ้อมพร้อมรับเหตุฉุกเฉิน
เงินติดล้อ
ให้บัตรติดล้อเป๋าเงิน 24 ชั่วโมง ไม่กดใช้ไม่เสียดอก
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
ฟิลลี่ทวินช็อกโก้กลิ่นส้มและกลิ่นบลูเบอร์รี่ 2 ชิ้นจัมโบ้อร่อยฟินช็อกโก้ฟรุตตี้
ครบรอบ 1 ปี M-Flow Flow จริง วิ่งฉิวแบบไม่มีไม้กั้น หลังจากที่กรมทางหลวงได้เปิดให้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติ แบบไม่มีไม้กั้น M-Flow บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 มาเป็นระยะเวลา 1 ปี พบว่ามีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สามารถแก้ปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณหน้าด่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากระบบ M-Flow ช่วยระบายรถได้เร็วกว่าระบบเดิมถึง 5 เท่า เฉลี่ยแล้วมีรถวิ่งผ่านกว่า 110,726 รายการต่อวัน รวมตลอด 1 ปีที่ผ่านมา มีผู้ใช้งานกว่า 35 ล้านรายการ และภายในปีนี้จะเปิดเพิ่มอีกหนึ่งสายทาง คือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 กรุงเทพบ้านฉาง ใช้ M-Flow ชีวิตดีมีได้ทุกวัน สมัครสมาชิกได้ทางเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน M-Flow ไทย หรือที่ Line OA @mflow Thai
รอมันนาน UV แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับด้วย Biore UV Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำผิวดู bright ทุกซอง ลองเลย แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆ ให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
นำฟันโอ 5 ซองเปล่าแลกฟรี 1 ซอง ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือส่งไปรษณีย์มาที่บริษัท URC ถึง 30 มิถุนายนนี้
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส
ทักทายคุณผู้ชมทาง YouTube นะคะรวมไปถึงทาง Facebook ไทยรัฐทีวีกันด้วยนะคะบ้านใครค่าไฟแพงบ้างเม้นมาคุยกันหน่อยก็ได้นะ
บ่นกันเยอะนะ
จริงเห็นโพสต์ในโซเชียลกันหลายหลายคนมากๆเลย
จริงค่ะ
หลายบ้าน
แต่ว่าถ้าใครนะถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขามีส่วนลดให้ด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆจริงๆแล้วตอนนี้